สวัสดีครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับผมเจอกับผม ช่างบอยร้อยวินะครับ วันนี้ก็ หยุดงานหนึ่งวันนะครับ หรือลางานนะครับ ไม่ได้ทำงานก็พาทุกคนมาดู ธรรมชาตินะครับผม มีแต่ป่านะครับ แล้วก็ขยะ โอ้ยมาดูเผื่อจะมีปลานะ แต่น้ำอย่างนี้ปลาน่าจะไม่มีนะครับ และไหนใครบอกว่าในน้ำมีปลา ในนามีข้าว ไม่เห็นมีปลาสักตัว นี่นะครับ แถวภาคอีสานเรียกปลาขอนครับผม น้ำแห้งนะครับ แต่ก่อนคลองตรงนี้เคยมีปลานะ แต่ ปัจจุบันนี้ ปลาน่าจะลงหมดแล้ว คิดว่าน่าจะเหลืออยู่ประมาณนี้นะครับ ปลาเล็กปลาน้อยนะครับ มีหอยอยู่นะครับผม ปลาเล็กปลาน้อยน่าจะอยู่ในนี้แหละ ก็ประมาณนี้แล้วครับผม ไม่ได้มีอะไรมากมาย วันนี้ก็ หยุดงานลางานไปทำธุระมานะครับ เกือบลืมเลยครับ ยังไงผมก็ขอ ฝาก เพจอีกเพจหนึ่งไว้ด้วยนะครับผม ท่านใดที่รักในการแต่งรถตู้นะครับผม ซื้อขายอะไหล่รถตู้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะ แปะ เพจไว้ในคลิปนี้ให้นะครับผมยังไงก็ ใครที่สนใจนะครับก็เข้าไป ร่วมอยู่ในเพจนั้นได้นะครับผม แล้วก็คลิปนี้ มีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ ครับยังไงก็ฝากเพจนี้ด้วยนะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ อยากจะแต่งรถตู้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถตู้โตโยต้าคอมมูเตอร์หรือว่าโตโยต้าตัวใหม่นะครับ All New นะครับ ทางร้านนี้ก็มี รับแปลงหน้ามาเจตตี้แล้วก็แปลงท้ายมาเจตตี้นะครับ ขอเพียงลูกค้ากำเงินในกระเป๋ามานะครับ ทางเรามีบริการให้นะครับผมติดตั้งให้ฟรีนะครับผมมีบริการติดตั้งนอกสถานที่นะครับ แต่ต้อง 3-4 คันขึ้นไปนะครับผมแล้วก็มีบริการจัดส่งปลายทางนะครับ พี่ลูกค้าเสียค่าจัดส่งเองนะครับผมเก็บเงินถึงหน้าบ้านนะครับ แค่ ค่าจัดส่งปลายทางนะครับผม ก็ ยังไงก็ขอฝากด้วยนะครับ เพจนี้นะครับ ติดเข้าไปร่วมติดตามอยู่ในกลุ่มนะครับ เป็นครอบครัวเดียวกันนะครับผม พอท่านได้เข้าไป อยู่ในกลุ่มนะครับ ติดตามหรือว่าเพจเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วนะครับ ลูกค้าไม่ต้องกังวลครับ เพจนี้มีกิจกรรมดีๆ มากมายนะครับผมไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นนะครับผม คอยติดตามคอยดูไปเรื่อยๆนะครับผม การันตีครับว่างานมืออาชีพแน่นอน